สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผม ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานชนะมารสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ องค์นี้นะครับติดรางวัลที่สี่งานประกวดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร บี นะฮะ กรุงเทพนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ อ่า องค์นี้นะครับเป็นชนะมารรวมโค้ดนะครับ องค์นี้นะครับเป็นชนะมารรวมโค้ดนะ ซึ่งความพิเศษขององค์นี้คืออะไรนะครับ องค์นี้เป็นชนะมารรวมโค้ดเนื้อทองฝาบาทจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดองค์ พิเศษสุดๆก็คือเป็นบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยการหาเนี่ยเป็นความหายากมากของยากมากอีกนะครับ หายากมากๆเลยที่เป็นบล็อกทองคำแล้วเป็นรวมโค้ดเนื้อฝาบาทนะครับ ซึ่งองค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมได้เช่ามานะฮะ องค์นี้นี่ถือว่าเป็นองค์แรกที่ผมได้เช่ามาเลยนะฮะ หายากนะครับ หายาก นี่ครับ บล็อกทองคำ องค์แรกที่เช่ามานะฮะ หกโค้ดครับ สวยๆครับ ด้านหลังนะ มีรอยจานสองจุดนะครับ โอเคนะครับ ก็ภูมิใจมากครับที่มีโอกาสได้เช่าเหรียญ องค์นี้นะครับ เป็นองค์แรกของผมเลยนะฮะที่ได้มีโอกาสเช่านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ในการรีวิวพระเครื่องหลวงพ่อคูณเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ